เครื่องดื่มสมุนไพรช้างศึก
ครับโค้งหลังคาโดม กว้างสิบเมตรยาวยี่สิบสี่เมตร ได้โค้งในแล้วครับกำลังทำจิกโค้งนอก โค้งนอกจะยาวอยู่สิบสองเมตร
ใกล้บ้านคุณจัดจำหน่ายโดยดีเจต้อง
ช่างกำลังเชื่อมจิกกันอยู่ครับ
ศูนย์ หก สอง หก ห้า สาม หก สี่ เก้า เก้า
ใช้โค้งเหล็กหนึ่งนิ้วครึ่ง กว้าง สิบเมตร ช่วงเสาข้างๆนี้ สี่เมตร วันนี้ช่างมาช่วยกันช่วยงานกันสามคน